หากเราไม่ยอมทำโดยข้าวจะทำให้พ่อหาดีหลายแบบหรือเดินข้าวเลยนะตรงบริเวณทางเดินข้าวเราต้องทีกันให้ได้ระวังอันตรายตัวเด็กเส้นขา